กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนนะผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ใน ไอ ดี ของพี่ตุ๊กตา เอฟ ซี ซี ศูนย์ เจ็ด นะครับผมขอขอบคุณมากๆเลยครับที่พี่ตุ๊กตาให้ยืม ไอ ดี มารีวิวตัวละครใหม่อย่างตัวละครผีเสื้อสมุทรนั่นเองนะครับผมโดยความสามารถของผีเสื้อสมุทรเนี่ยจะเหมือนกับเมเรียลของเกาหลีนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นเวอร์ชันอัปเกรดเลยแหละผมต้องพูดอย่างนี้เออนะสำหรับตำนานผีเสื้อสมุทรนะครับเป็นเมเรียลก๊อปเกรด เอ นั่นเองแต่น้องสวยมากนะตัวละครน้องออกแบบดีไซน์มาได้ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับผีเสื้อสมุทรมีทั้งชาละวันไก่ทองผีเสื้อสมุทรแล้วเออนะต่อไปนางเงือกต้องมาแล้วไหมอ่ะ มานะครับผม มาดู skill ของผีเสื้อสมุทรกันดีกว่านะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเมื่อทอยลูกเต๋าครับโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่ออัปเกรดเลเวลสามสิบเนาะใช้เอฟเฟกต์พื้นที่สเปรย์ครับผมในพื้นที่ทั้งหมดในระยะที่ทอยนั่นเองนะครับผมความสามารถของเอฟเฟกต์พื้นที่สเปรย์เนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะครับผมโดยความสามารถของเอฟเฟกต์พื้นที่สเปรย์นะครับผมก็คือสามารถสร้างได้สูงสุด สิบสอง ที่นะครับผมเมื่อผมเอ้ยเมื่อเมื่อฉันนะครับหรือเพื่อนร่วมทีมมาถึงในพื้นที่เอฟเฟกต์สเปรย์นะครับผมจะเปลี่ยนพื้นที่ว่างเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็จะเปลี่ยนแลนด์มาร์คของฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นการทาสีสอง turn เนาะแล้วก็ skill ยิบย่อยเนี่ยก็จะเป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่สเปรย์จะไม่สามารถทำลายสร้างและอัปเกรดลูกเต๋าได้ในพื้นที่ที่จะใช้เอฟเฟกต์สเปรย์ไม่สามารถสร้างระยะไกลหรือสร้างอัตโนมัติได้เมื่อฉันหรือฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่สเปรย์จะถูกลบออกนั่นเองนะครับผมในพื้นที่ที่มีการใช้เอฟเฟกต์พื้นที่สเปรย์จะไม่สามารถติดตั้งอะไรได้ได้ ติดตั้งอะไรใดๆได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ จะเอฟเฟกต์สเปรย์เนี่ยจะไม่ถูกติดตั้งในพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษด้วยนะครับผมก็คือพูดง่ายๆก็คือไอเอฟเฟกต์พื้นที่เนี่ยฝ่ายตรงข้ามมันก็คือจะไม่สามารถสร้างเมืองหรือจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะเมื่อตกไอเอฟเฟกต์พื้นที่สเปรย์นั่นเองนะครับผมก็เป็นความสามารถให้นึกถึงเอ่ออีไอตัวซิดอะซิดที่มีความสามารถป้ายก่อสร้างอะ skill ของเมเรียลก็คล้ายๆกันนั่นเองไม่ใช่เมเรียลติดเกาหลี skill ของผีเสื้อสมุทรนะครับก็จะคล้ายๆกันนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยสำหรับความสามารถของเอฟเฟกต์พื้นที่สเปรย์นะค่อนข้างขี้โกงเลยนะครับผมแล้วก็ skill ต่อมาครับเมื่อเริ่ม turn ของฉันครับรับเงินคืน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างทั้งหมดนั่นเองครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับได้รับแลนด์มาร์คสองแลนด์มาร์คขึ้นไปนะครับผมโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำการขังคุกฝ่ายตรงข้ามมันคือความสามารถของซิดเนี่ยในเวอร์ชันอัปเกรดเลยนะถือว่าค่อนข้างจะปั่นหัว สายเอฟเฟกต์พื้นที่ได้หลายๆตัวเลยนะครับผมสำหรับตัวของผีเสื้อสมุทรหรือเมเรียลเกาหลีเรานั่นแหละนะครับผมอีก skill ครับผมทุกครั้งที่ทอยลูกเต๋าครับโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับชาร์จโล super shield นะแล้วก็เมื่อไม่แสดงผลบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วก็โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับยกเลิก skill land ผุดหรือการสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัตินั่นแหละของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแล้วก็ที่ มีมาใหม่นั่นเองก็คือความสามารถของอันนี้ยังไม่ใช่นะเมื่อตกพื้นที่ครับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขังคุกฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแต่ ไอ้ภายในแถวทั้งหมดเนาะแล้วก็ไอ้ที่ผมบอกครับมันเพิ่มความสามารถใหม่มาก็คือโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการขโมย marble ไอ้ skill เนี้ยถือว่าดีเลยนะเพราะว่ามันมีความสามารถของไอ้ตัวยอมลาที่จะขโมย marble นะเออถือว่าตัดได้หลายๆ combo ของตัว meta เลยนะครับผมแล้วก็ rune ครับผมนี่แล้วก็ในส่วนของอัญมณี costume ครับเมื่อจบ turn โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะทอยลูกเต๋าเพิ่มอีกหนึ่งครั้งครับควบคุมลูกเต๋าแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่จบครบเครื่องเลยนะสามารถทอยได้สี่ครั้งนะครับผมสูงสุดเลยนะ โดยจี้ที่พี่ตุ๊กตาเนี่ยจัดมาครับผมมีหมวก Discharge นะครับโดนพิทักษ์ Victory แล้วก็รองเท้า Super Dimension แล้วก็เกาะหลุมดำลอยฟ้านั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในเกมความสามารถของน้องกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมในส่วนของตาแรกนะครับเราเจอกับในส่วนของเจวอนนั่นเองนะเออเป็นตัวละครสายวิกที่ ถือว่า top meta พอสมควรเลยนะสำหรับเจวอนนะครับผมแถมจี้เขาก็ full option เลยนะเจวอนตัวนี้นะครับผมมาครับผมเกมแรกนะครับเราได้เปิดก่อนนะครับในสาย Victory ด้วยกันเนี่ยเปิดก่อนได้เปรียบนั่นเองครับนี่เลยทอยลูกเต๋าและสร้างเอฟเฟกต์พื้นที่ splash ใน space หรือ splash เนี่ยแหละเออในพื้นที่นะครับที่ทอยได้นะระยะที่ทอยได้นะครับผมโอเคผมขอสร้างหลุมดำไว้ตรงโซนถ่ายภาพหรือคุกนั่นเองแหละครับเพราะว่าเขามีในส่วนของไอ้ค้อนเนรเทศเนาะ นี่ทอยสิบสองไปอีกรอบครับผม นี่เป็นไง skill ความสามารถของ spread นั่นเองนะครับ spread splash เนาะ ทอยแล้วทอยต่อทอยอีกนะครับผมแล้วก็สร้าง พื้นที่นี้และตกพื้นที่นี้ก็จะได้ landmark ทันทีถือว่าเป็นอะไรที่ขี้โกงขี้โกงพอสมควรนะครับผมเออแล้วก็ความลับอีกหนึ่งอย่างสำหรับพื้นที่ splash ผมขอเรียกพื้นที่ splash แล้วกันนะครับผม ก็คือสมมุติเราทอยไม่ถึงสิบสองใช่ไหมครับแต่ว่าเรามีพื้นที่ splash ก่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้วอ่ะมันจะบวกให้ครับผมสมมุติแบบว่าเออผมทอยได้แปดอย่างเงี้ยแล้วว่าแปลว่ามันพื้นที่ splash จะออกแค่แปดใช่ไหมมันจะอ่าคืนค่าไอคงค่าเดิมไว้อะสมมุติแบบตอนแรกเราทอยได้สิบสองมันก็สร้างสิบสองใช่ไหมแล้วเราไอตอนหลังเราทอยได้แปดอะมันจะคงเหลือไว้พื้นที่เก่าอีกสี่พื้นที่แล้วก็จะสร้างพื้นที่ใหม่อีกแปดพื้นที่ไม่งงกันเนาะเออเนี่ยอย่างนี้ผมทอยได้เก้าใช่ไหมเนี่ยมันก็จะสร้างใหม่ให้ครับผมก็จะเป็นเท่าไหร่เนี่ย ประมาณนั่นแหละอ่ะสิบสองครับผมอันนี้ผมทอยสิบสองไปเนาะ อันนี้ skill splash ไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวผมเอ่อให้ดูทีหลังนะอันนี้เขาได้สอง land แล้วครับผมถ้าเขาได้อีก land นึงคือโดนขังคุกแน่ๆเนาะ ยังไงดี เจวอนยังไงดีตอนนี้เราได้ค่อนข้างที่จะได้เปรียบพอสมควรเลยนะครับผม เพราะว่าในส่วนของเจวอนไม่สามารถใช้พื้นที่เอฟเฟกต์ดวงจันทร์ได้เนาะแต่ว่าเนี่ยถ้าเขาทอยดีนะครับตอนนี้เขาอาจจะชนะได้เนาะ เอ้ยไม่ดิไม่ชนะเพราะว่าเกตเกตชาร์จไอเกตดวงดวงจันทร์เขาชาร์จไม่ครบนะครับผม มา ยังไงต่อความสามารถโอ้ความสามารถขังคุกไม่ออกครับเพราะเขามีป้ายกันขังคุกเนาะ โอเคครับทอยสิบไปอันนี้อ่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ splash ครับผมจะไม่สามารถสร้างนะครับเอฟเฟกต์ skill จะไม่ออกนะครับก็คือทำอะไรไม่ได้เลยคล้ายๆไอแผ่นป้ายของซิดอะเนาะนี่สิบสองครับผมเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตว่าไอลายหนึ่งครับผมก็คือมันจะมีอีกสองสเปไอ เอฟเฟกต์พื้นที่ splash ในสองอันนะครับมันจะหักลบกับไอส่วนของพื้นที่หัวมุมพิเศษเนาะ พูดง่ายๆคือตอนแรกมีสิบสองต่อให้เราทอยได้เก้ามันก็จะคงสิบสองอยู่อะ get ปะอืม พยายามสังเกตนะครับอ่านี้จบเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมแรกเนาะ เออจบไวเหมือนกันเนาะยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยเออเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกันดีกว่าครับผม โอเคครับมาในส่วนของเกมที่สองครับตอนนี้เราเจอกับอ่า Evo อะไรวะมันชื่ออะไรวะผมลืมเป็นตัวละคร Tower of God ไอตัวนี้ผมแบบไม่ได้เล่นเลยนะยังไม่ได้รีวิวลงช่องด้วยนะ อะไรวะเออ Evo คูณเออ Evo คูณ นึกไม่ออกนะครับแต่เราได้เปิดก่อนแบบนี้ทอยสิบสองหลังไปครับอยากจะลุ้นจริงว่าไอตัว อ่า ผีเสื้อสมุทรเนี่ยมันจะ one turn ได้ไหมเนาะทอยสองไป สวยพี่สวยหืมสวยมากแม่ได้สองครับแล้วก็สร้างหลุมดำชอนไปได้กับหัวมุมครับผมแบบนี้ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่ครับได้ landmark อีกแล้วหนึ่ง land ครับแล้วก็สร้างหลุมดำไปทอยสองติดไหมโอเคครับทอยสองติดโอ้ยแต่ขังคุกไม่เป็นไรครับผมปุ๊บสร้างหลุมดำได้เหาะเหินเดินอากาศไหมสวยงามพระรามสองมากครับแม่แล้วยังไงยังไงดี โอ้โหแต่มันกลับเมืองไม่ได้ทุกคนนี่ถ้าไอ้ส่วนของเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อส่วนของ เอ่ออะไรวะนี่ออกไอ้หลุมดำเออไอ้เกาะหลุมดำลอยฟ้าออกนี่จะดีมากเลยนะเออนี่ไม่ออกแต่ไม่เป็นไรครับก็ one turn ได้เช่นกันครับผมแม่สุดยอดคุณไม่ได้เดินครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมต่อไปกันดีกว่าครับผม โอเคครับมาอยู่ในส่วนของเกมที่สามครับตอนนี้เราเจอกับ Evo ผีเสื้อสมุทรเช่นกันครับผมเป็นสาย balance ทั้งคู่เนาะโอเคครับ Evo ไหมเออ Evo นะครับตอนนี้เราได้เปิดก่อนนะครับมาดูกันว่าเปิดก่อนจะเสียเปรียบไหมโอเคครับได้ทอยเพื่อสร้างเอฟเฟกต์พื้นที่ splash นะครับผมผมได้เอฟเฟกต์พื้นที่ splash นะสเปรย์มันแปลกๆนะครับผม นี่สร้างหลุมดำช้อนไปตรงนี้ครับผมทอยสองไปสวยๆงามๆครับแม่โอ้โหทอยสองออกห้านี่ไงผมถึงได้บอกครับเราทอยห้าแต่ว่าพื้นที่เก่ามันจะยังอยู่นะให้คงพื้นที่สิบสองนะครับผมสิบสองพื้นที่เนาะ โอเคทอยสิบสองไปครับผม มาสวยงามพระรามสอง ได้ทอยจากเอฟเฟกต์ของ skill ลุกอ่า skill costume นะ skill costume ผมว่าก็ โอ พี อยู่พอสมควรเลยนะมันสามารถนำมา combo กับไอการทอยเพื่อสร้างเอฟเฟกต์พื้นที่ splash ได้เนาะแถมมันยังควบคุมแม่นแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยอันนี้ถือว่าดีพอสมควรเลยเนาะครับ อันนี้เขาตกเมืองของเรานะครับแต่เขาจะทาสีเพราะว่าใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ splash แต่มันไม่มีผลกับเราเนาะอ๋ออีกหนึ่งความลับของเอฟเฟกต์พื้นที่ splash ครับผมเอฟเฟกต์พื้นที่ splash เนี่ยจะสร้างก่อนที่เราจะอ่ามันจะมีแอนิเมชันของการสร้างก่อนที่เราจะตกถึงเมืองอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็การันตีได้ว่าเอฟเฟกต์พื้นที่ splash เนี่ยจะ ทำงานก่อนทุกครั้งที่ทอยพูดง่ายๆแหละเมื่อทอยแล้วก็จะใช้ทันทีอะไรประมาณนั้นนะครับผม มา เขา warp นะครับเขาได้ land หนึ่ง land และถ้าเขาได้อีกหนึ่ง land ก็จะขังคุกโอ้แต่ขังคุกไม่ออกครับจาก skill ความสามารถการขังคุกเนาะเดี๋ยวเราทอยสิบสองไปก่อนนะครับผมทอยสิบสองหลังไปโอ้โหทอยสิบสองออกสิบเอ็ดไม่เป็นไรเรา warp มาตรงนี้ครับผมเรา warp แล้วเราช้อนหลุมดำไว้ที่คุกนั่นเองแล้วเราได้ทอยต่อจากความสามารถของ costume นั่นเองครับผมมาทอยสองออกมาตรงนี้แล้วก็จากนั้นเราก็จะมาสร้าง land ตรงนี้สวยงามพระรามสองโอ้โหได้เหาะเหินเดินอากาศเหาะเหินเดินอากาศไม้ติดเพราะว่าโดนความสามารถคุกโอ้โหแต่ว่าหลุมดำไม่ออกไม่เป็นไรครับผมจบเกมไปก่อนนะสำหรับ turn นี้นะครับผมมา เขาทอยสิบสองครับสร้างเอฟเฟกต์พื้นที่ splash แล้วก็ลงลงเกาะพูดง่ายลงเกาะนะครับผม โอเคจี้เขาก็คล้ายๆเรานะครับผมสำหรับในส่วนของเจ้าอ่าผีเสื้อสมุทรเนาะอืมจะเรียกเมเรียวตลอดเลย <laughs> เออยังไงมามามาทอยสิบสองครับทอยสิบสองออกกันไหมผมไม่รู้นะแต่ผมดูจี้ก่อนนะครับผมโอเคเขาทอยสิบสองติดนะคิดว่าเอ้ยไม่ดิเขาได้ทอยสิบเอ็ดเพราะถ้าสิบสองเขาจะไปเกาะ นะครับผม โอเค มายังไงต่อดีโอเคครับความสามารถ โล่ super shield ออกนะครับผมมาได้เวลาแล้วแหละทอยสิบสองสวยๆไป แล้วก็เอฟเฟกต์พื้นที่ splash โอ้เอฟเฟกต์พื้นที่ splash ไม่ออกทุกคน ถ้าเราไปที่เอฟเฟกต์พื้นที่ splash ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับขอ warp มาตรงนี้ก่อนนะเพื่อสร้างหลุมดำนะครับแล้วก็หวังเหาะเหินเดินอากาศสวยงามครับเลือกพื้นที่หัวมุมครับแล้วก็ไอตัวโล่พิทักษ์ในประเทศเขาหมดเรียบร้อยครับผมแล้วก็ช้อนหลุมดำไปตรงนี้หนึ่ง อี เอ ครับทอยสิบสองไปโดยการกดคู่ครับสวยงามพระรามสองเอฟเฟกต์พื้นที่ splash ฟุ่มเขาให้ชุ่มฉ่ำกันทั้งพื้นที่สร้างหลุมดำไปแล้วก็มามาตรงนี้แต่ว่าไอผมผมว่าไอ ความสามารถขังคุกอะ ระหว่างขังคุกอะถ้าเจอไอ้ผีเสื้อสมุทรด้วยกันเองอะผมว่ามันแก้ทางกันเองนะมันเป็นเหมือนดาบสองคมนะต่างคนต่างแบบว่าวัดดวงกันเลยว่าใครจะโดนขังคุกไม่โดนขังคุกนะครับผมแต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมนั้นจะจบเกมและเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับเกมที่สามนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันท้ายคลิปดีกว่าครับผม โอเคครับผมมาอยู่ในส่วนของช่วงสรุปท้ายคลิปกันแล้วนะครับผมสำหรับในตัวของตำนานผีเสื้อสมุทรหรือน้องเมเรียลเซิร์ฟเกาหลีของเรานั่นเองครับผมผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ติด meta แน่ๆครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเออวิกก็ง่ายนะครับผมล้มก็ได้เนาะเป็นตัวละครสาย balance ที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่มีเพชรเหลือนะครับเพชรเยอะๆพอสมควรเนี่ยประมาณ สองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน ขึ้นนะครับผมแนะนำให้ควรจัดมานั่นเองนะครับผมการันตีความโหดมากๆเลยนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครเมเรียที่ผมให้รีวิวไม่ใช่ให้รีวิวต้องบอกว่ารีวิวไปให้ดูนั่นเองนะครับผมจีก็อาจจะไป adapt กันได้นะครับผมแต่จีหลักๆที่ ผมแนะนำเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นจี้ที่พี่ตุ๊กตาจัดมาเองด้วยเนาะก็ขอขอบคุณเช่นเคยนะครับผมสำหรับพี่ตุ๊กตาใจดีของเรานะครับที่ให้ ไอ ดี มายืมรีวิวทุกครั้งเลยนะครับผมสำหรับตอนนี้ผม ไอ ดี ผมเนี่ยไม่มีเพชรที่จะทำนะเออหมดไปกับไอกิจกรรมจี้อีเวนท์ที่แล้วนะหมดไปเสียหายอยู่นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูคลิปเก่ากันได้นะครับผมเดี๋ยว คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็กดติดตามได้กันเลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะเออ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะบ๊ายบาย